ศักดิ์ชีวาสัจจาสกุลจากซีรีส์ปิ่นภักดิ์ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญบนเวทีเลยค่ะ
ก็ ฟิลนั่นเองนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ทำเรื่องไหนก็ปัง
และก็ต้องขอเรียนเชิญผู้มอบรางวัลนะคะ ต้องเรียนเชิญเสี่ยติ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณกิติเมธรุ่งธนิ
ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ Superstar Idol Award นะครับ ขอบคุณที่เล็งเห็น รางวัลนี้แล้วก็ให้รางวัลนี้กับผมนะครับ ก็ จริงๆก็คงจะเป็นรางวัลแรกที่ได้มาทำใน ซีรีส์ของยูริ ขอบคุณ Idol Factory นะครับที่ ให้โอกาสได้ทำเรื่องปิ่นภักดิ์ มีความสุขมากกับการที่ได้ถ่ายทอดทุกๆอย่างที่ เป็นวัฒนธรรมไทย แล้วก็เป็นทุกอย่างที่เกี่ยวกับประเทศไทยของเรา แล้วก็ผมคงต้องขอบคุณทีมงานทุกๆคนนะครับ บอกไว้เสมอเวลาได้รับรางวัลอะไรก็บอกว่ามันเป็นรางวัลของพวกเราทุกคน ผม ไม่มีทุกๆคนก็คงไม่สามารถยืนอยู่ตรงจุดนี้ได้ แล้วก็ต้องขอบคุณนักแสดงทุกคน แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับที่ support ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ
ค่ะ นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณกิติเมธ รุ่งธนิเกียรติ ประธานที่ปรึกษาบริษัท เอส อาร์ เค มัลติมีเดีย จำกัดมหาชน